สวัสดีทุกๆคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่คลิป gameplay คิซารุเลเวล100นะผมอยู่ใน ID ของคุณกัตโตะ 4E นั่นเองนะผมโดยใน ID ของกัตโตะเนี่ยคิซารุเนี่ยเวล100ไปที่เรียบร้อยนะผมก็เส้นเหรียญเนี่ยใส่เป็น3ไคโดนะผมออฟก็ตามนี้เลยนะฮะไปดู gameplay กันดีกว่านะผม มาดูกันที่เกมแรกนะผมมาดูฝีมือของกัตโตะ 4E กันดีกว่านะผมคิซารุเวล100นะฮะโหอย่างตึง ผมฝั่งนู้นก็ตึงเหมือนกันนะผมคิซารุจัดเต็มเลยนะผมมีกุซันมาตัวหนึ่งนะฮะ โดยคลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยซอมบี้รัดนะผมใครมองหาไอดีเราเพื่อราคาถูกแล้วต้น10 บาทเนี่ยต้องซอมบี้รัดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อขายผ่านการปลอดภัยเนี่ยต้องแอดอีกเท่านั้นเลยนะผม โอเคมาชมเกมกันต่อนะผม ตอนนี้นี่กัตโตะพยายามจะวัดกับคิซารุฝั่งนู้นผม2 รุม 1นะฮะ พยายามจะ skill ใส่ไปใส่กันมาโอ้โห ยังไงฮะกินกันไม่ลงนะผม พุ่งรัวๆพุ่งรัวๆแล้วก็เก็บผู้ซันไปได้นะผม skill หนึ่งซ้ำไปฮะเรียบร้อยนะผม อาจจะมาดึงธงดอทมาแต่ว่า พยายามจะตีธรรมดาใส่นะแต่ว่าคิดดูฝั่งนู้น2ตัวเลยฮะ พุ่งหนีไปแล้วนะผมพุ่งรัวๆไป กาโตะเนี่ยมาดึงธงเอไปเลยนะผมทันพอดีฮะโอ้แต่ว่าโอ้ไม่ไหวนะผมโอ้โห ฝนหลวงจากฟ้านะผมสาดเข้ามานะ ไม่รอดนะผม แต่ว่าทีมก็ยังโอเคอยู่นะทีมของกาโตะตอนนี้เนี่ยไม่มีสายโล่นะผม ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ <laughs> คิซารุ3จัดตักจะเต็มเลยนะผม มาดูกันว่าจะพลิกได้หรือเปล่าฮะตีธรรมดาแล้วก็ skill ไปหนึ่งทีเรียบร้อยเลยซาโบหมดอนาคตเลยนะด้วยความรวดเร็วนะผม skill ไร้ผลต้องตีธรรมดาของฝั่งนู้น กาโตะเลือดจะหมดแล้วแต่ว่าฝั่งนู้นโอ้โหโชคร้ายหน่อยฮะติดบูด้วยของฝั่งนู้น perfect dodge ได้สวยครับแล้วก็ skill หนึ่งเด้งเลือดมาเรียบร้อยนะผมเก็บคิดรู้ไปหนึ่งตัว perfect dodge สวย จังหวะนี้ยังไง skill 2ไปครับผม คูซันดึงธงได้ก่อนแล้วตีธรรมดาคูซันตายฮะ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามคิดรู้ยังเกลื่อนอยู่เหมือนเดิมนะผมแต่ว่าเขาได้ไปฝั่งของกัตโตะเนี่ยที่ติด boost แล้วนะฮะโอ้ยังมีคนเล่นซาโบอยู่เหรอ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามดึงธงคืนไปฮะแลกกันดึงตอนนี้ กัตโตะพยายามจะมาเก็บคิซารุนะผมแล้วก็ได้บรูโน่เป็นของแถมนะผมอยู่ในธงนะฮะ เจ้านี้ธงนำอยู่นะผมแต่ว่าช้าใจไม่ได้ฮะ นี่ฮะฝั่งตรงข้ามมีซาโบนะผม <laughs> ทำอะไรบ้างซาโบโอ้โห เอากระตบเหมือนจะ perfect dodge ได้หรือเปล่าฮะมาตรงนี้หรือว่า warp มา skill 2แน่เลยแล้วก็นี่ไงฮะ เรียบร้อยครับผมเก็บไปหนึ่งตัว จังหวะนี้พยายามจะงัดกับคิซารุฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยตอนนี้เก็บไป10ตัวแล้วนะผมลูโน่พยายามจะมาเอาธงนะฮะจะได้หรือเปล่านะผมไปดึงธงหน้าบ้านเลยกาโตะเล็งไว้แล้วฮะเรียบร้อยเก็บไปโรเจอร์นะผมโรเจอร์โดนลูกหลงนะ ได้ธงไปนะผม แต่วันนี้ธงนำนะแต่ว่าบรูโน่ฮะไม่เลิกไม่ลานะผมตีธรรมดาก็พอฮะ ตายไปเลยนะผมคาธง จังหวะนี้คิรุดึงธงหรือเปล่าแล้วก็เสร็จดีโอ้แต่ว่า perfect dodge ไปได้นะผม แล้วก็เรียบร้อยแต้มหมื่น คิรุแต้มหมื่นโอ้โห สุดจัด <laughs> โอ้เล่นแต่คิซารุนะเนี่ยโอ้โหไปดูเกมต่อไปกันดีกว่านะครับผม มาดูเกมที่2นะฮะ ทีมของกัตโตะเนี่ยมีสายโล่เป็น ลูฟี่นะผมนิกะนะฮะโอ้ฝั่งตรงข้ามก็คิซารุเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเลยนะผมบูทหนึ่งซะด้วยนะฮะแม่ โอ้ยร้อนร้อนวิชาแล้วเนี่ยพวกนี้ เจอเวล100สักหน่อยเป็นไง มาฮะ กาโตะเลือกที่จะดึงธงแรกให้เพื่อนไปเลยนะผม จังหวะนี้คิซารุฝั่งนู้นผมโดดมาพออีกดอดได้ฮะกาโตะ พยายามตีธรรมดาใส่คิซารุฝั่งนู้นนะผม เพื่อให้ auto dodge มันหายนะแล้วก็ skill หนึ่งไปนะผมคิซารุตายไปหนึ่งฮะ แล้วก็ตายไปอีกหนึ่งตัวฮะแต่ว่าจังหวะนี้เจอลูฟี่แอฟโรนะผม เก็บนิกะไปได้แล้วก็ลูฟี่แอฟโรก็ตามไปนะผมเก็บไป4ตัวนะผมเมื่อกี้โหยกตี้ เอากราฟพยายามจะมาเข้ามาตีธรรมดานะฮะเรียบร้อยครับผม เพื่อให้กัตโตะเนี่ยเสีย auto dodge นะฮะ แต่ว่าจังหวะนี้นัวเนียกันอยู่ที่ธงกลางนะผม แล้วก็กาแล็กซี่ดีวายวืดนะฮะโอ้กัตโตะ skill ไปโดนซาโบ้นะผมมองเท่งนะฮะอยู่ตรงไหนไม่รู้นะผมเมื่อกี้ โดนลูกหลงไปฮะฝนหลวง จังหวะนี้ skill 2มาผมน้องจิ๋วตายฮะเลโอ ดึงธงผมกัตโตะโอ้นี่สายหมัดจริงวะเนี่ย แล้วก็ skill 2รัวๆครับผมโอ้ infinity perfect dodge สวยอีกแล้วนะผมแล้วก็ติดบุ้ยต่างหากนะไม่รอดผมลูฟี่แอฟโรฮะ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามนี่คือจนมุมแล้วนะผม เรียบร้อยฮะดึงธงนะผมมีไอจิ๋วมานะน่าจะดึงไม่ได้ perfect dodge สวยครับจังหวะนี้ โรเจอร์มันชาร์จแล้วฮะแต่ว่ากาโตะยังไม่ตายนะผม ฝั่งนู้นยังเอาคิสรุมาเรื่อยๆนะคาโตะไม่สนนะพยายามจะดึงธงแต่ว่านี่ไง skill หนึ่งไปก่อนนะผมตายไป2ตัว คิวอย่างกว้าง เจอบาจารังก็ไร้ผลนะผมเลือดเต็มนะมี auto dodge นะผม โอ้โห perfect dodge สวยจัดนิขาตายฮะ นี่ฆ่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลย perfect dodge สวยครับนี่ไง skill หนึ่งสาดไปอีกทีหนึ่งฮะกราฟ แล้วก็ skill สองโอ้โหมันอยู่คนเดียวจังหวะนี้ นี่ไงแทงโดนไหมโดนไหมต้องโดนมาแหละ Infinity อ่ะ skill โอ้โหโอ้โหมันละมันละ แต่ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มกวาดแล้วเหมือนกันแล้วนะตัวนี้ตายไปสองนะเพื่อนร่วมทีม แต่ว่ากาโตะยังอยู่ฮะ แต่ว่าโดน skill รัวๆเลยนะผมกาโตะเลือดน้อยแล้วไม่มี auto dodge นะฮะแต่ยัง perfect dodge ได้อยู่ไว้ผมแล้วก็ skill สองมาใส่ลูฟี่นิกะฮะ พยายามจะตีธรรมดาใส่เข้าไปนะผมแล้วก็แทงรัวๆตายฮะ skill หนึ่งสวนก็ไม่โดนแต่ว่าแทงไปหนึ่งทีนะผมไอ้จิ๋วตาย perfect dodge สวยอีกแล้วนะผมโอ้โหแต้มหมื่นเลยไหมพี่ จังหวะนี้ โอ้โห อีก10 กว่าวิเท่านั้นนะผมฝั่งตรงข้ามหมดสภาพเลยฮะนี่ฮะผม แต่ว่านี่ต้องตีธรรมดาก่อนนะผมแล้วก็ skill หนึ่งเรียบร้อยฮะ ตายไปนะผม แต้มหมื่นอีกแล้วนะผมเกมนี้ โอ้โห 11,000 ซะด้วยนะโอ้โห สุดจัดนะผม มาดูเกมที่3กันดีกว่านะผม โอ้โหโดยเกมนี้เนี่ยมีสายโล่เป็นคุซันนะผมแล้วก็คิซารุ2ตัวนะโอ้คิซารุนี่คือเจอทุกเกมจริงๆเลยนะโอ้โหฝั่งตรงข้ามตึงอยู่นะผม และ มีเบตตี้ด้วยนะผมไม่รู้ว่ามันทำไมนะผมฝั่งตรงข้าม เป็นตัวแก้ทางอะไรหรือเปล่าฮะ แต่ว่าจังหวะนี้กาโตะพยายามจะไปงัดกับใครฮะคิซารุฝั่งตรงข้ามนะผมพยายามจะแลกกันตีธรรมดาไปก่อนนะ โอ้ skill หนึ่งเหมือนกันทั้งคู่ฮะโอ้แต่ว่ากาโตะเหมือนจะได้เปรียบเรื่องเลือดนะผม ฝ่ายตรงข้ามโดนตีธรรมดาไปเยอะแล้วก็ตายไปเลยฮะ จังหวะนี้กาโตะมาดึงธงดีนะผม โอเคฝ่ายตรงข้ามมีคิรุเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ skill หนึ่งไปใส่เบตตี้ตายครับผมเดินเฉยๆก็เดี้ยงฮะ แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามมีเป็นอาคานะผมโอ้โหโดนนะโดนลาวา นี่บอดอสนะบอดอสตีธรรมดานี่อาคาเกือบตายครับผม แล้วก็ skill สองมาใส่อาคาเดี้ยงนะผม ก็มีแทงรัวๆแทงรัวๆมาหาน้องงูแล้วนะโอ้ skill ใส่น้องงูแต่ว่าคนอื่นตายมันยังไงเนี่ย ตายไปสองลงฝั่งตรงข้าม นี่ไง โอ้โห นี่ฮะวัดกับน้องงูน้องงูไม่ไหวต้องหนีก่อนฮะไปตั้งหลัก กาโตะพยายามจะดึงธงนี้ไปเลยนะแต่ว่าจังหวะนี้โอ้ต้องเสี่ยงโดน skill ฝ่ายตรงข้ามนะผมเพราะว่าเลือดเนี่ยต่ำกว่า 97% นะผมไม่มี auto dodge นะฮะ แต่ว่าเก็บน้องงูไปได้ก็ถือเป็นเรื่องดีนะผมแชงส่งสัญญาณว่าให้ผมดึงเถอะนี่แล้วกาโตะก็ warp ไปเลยฮะ skill สองมานะผมมาหาโรเจอร์ฮะโรเจอร์โอ้ยหูยโอ้สกิดหลังนิดเดียวครับโดนสวนนะ โอ้โหไม่ได้คนนี้ แต่ว่าธงยังนำอยู่นะผม4-1ธงนะ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบนะผมความหวังอยู่ที่โรเจอร์นะผมเรื่องการดึงธงนะฮะ ไม่รู้ว่าฝากความหวังได้หรือเปล่าแต่ว่าได้ธงไปแล้วนะผมแล้วก็วิ่งไปแล้วมันวิ่งมาแล้ว ตอนนี้กาโตะน่าจะดู minimap อยู่นะผมแต่ว่าไม่เป็นไรมาเจอกับยามาโตะก่อนนะ skill หนึ่งไปเรียบร้อยผมไปทั้งยามาโตะทั้งอาคา skill อย่างกว้างนะครับผม แต่ว่าจังหวะนี้โดนสวนมานะผมที่รู้ฝั่งนู้นนะ กาโตะเลือดเหลือน้อยแล้วนะผม ต้องหาจังหวะซุ่ม ใช้ skill หนึ่งนะแต่ว่า skill สองไปก่อนนะผมได้เลือดมานิดนึง แล้วก็ตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ skill หนึ่งสวนนะผมโอ้โหเสียเชิงเลยฝั่งนู้น จังหวะนี้บอดอสไหมเอ้าไม่ดอสอุ้ยโอ้โหโดนยามาโตะนะผม แต่ว่าสถานะก็เท่านั้นนะผมมีย่น80นะ โอ้โหไม่มีผลอะไรนะผมแล้วก็ skill หนึ่งสวนไปน้องงูไม่รอดนะเนี่ยเอ้ากูทันตายอีกโอ้โห ลูกหลงนะผมนี่ skill สองว้าไปอีกยามาโตะตายโอ้โห ฆ่าได้อย่างง่ายดายเลยนะแต่ละตัว อ่ะ โรเจอร์อีกอ่ะ ยังไงฮะ โอ้โหโหดจัดนะผมแต้มหมื่นทั้ง3เกมเลยโอ้โห สุดยอดนะผมก็คลิปคิสรุเวล100นะผมโดยกัตโต 4E เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมหวังว่าหลังจากที่ทุกคนดูแล้วเนี่ยจะ มีส่วนช่วยในการตัดสินใจนะผมเพชรในมือมันสั่นนะผมบางคนอาจจะสุ่มไปแล้วหรือเปล่าผมสำหรับคิสรุนะฮะโอเคก็ในคลิปนี้เนี่ยก็มีมาเท่านี้นะผมขอบคุณกัตโต 4E มากเลยผมสำหรับคลิป gameplay นะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ